ตอนนี้เราก็ได้แบ่งงานกันทำนะครับตั้งแต่
ครับ
สืบภาคนะครับสืบภาคสืบจังหวัดนะครับ
ครับ
แล้วก็สืบของศรีมหาโพธิ์นะครับ
ครับ
ก็ได้ออกตรวจดูกล้องนะครับทั้งก่อนขณะแล้วก็หลังเกิดเหตุนะครับ
ครับ
ซึ่งเราจะรีบเร่งรัดดำเนินการนะครับเพื่อให้ทราบตัวคนร้ายเร็วที่สุดครับ ยังไม่แน่ชัดนะครับคาดว่าก็คงจะไม่ไกลจากพื้นที่เท่าไหร่
อืม ครับครับ คนร้ายนี่หวังหวังผลเยอะหรือว่าเพื่อเพื่อไปแก้ปัญหาส่วนตัวเลยฮะ
แต่ดูแล้วนะครับก็น่าจะประสงค์ ในการนะครับนำทรัพย์ไปใช้ในทางส่วนตัว
ส่วนตัวครับ
ครับ
คาดว่าจะได้ตัวสักกี่ฝ่ายให้ท่านล่ะ
เราจะทำงานให้เร็วที่สุดครับคิดว่าคงภายในสองสามวันนี้จะต้องได้ความคืบหน้าให้มากที่สุดครับ
อีก ครับท่านจะฝากอะไรถึงคนร้ายบ้างฮะตอนนี้ฮะ
ก็อยากจะฝากว่าเราควรจะทำมาหากินในเรื่องที่สุจริตนะครับ
ครับ
อย่า ไปกระทำการในลักษณะที่ฝ่าฝืนนะครับกฎหมายนะครับซึ่งเจ้าที่ตำรวจก็ต้องนะครับติดตามจับกุมนะครับ
ครับ
ถ้าจับกุมได้แล้วเนี่ยท่านจะเดือดร้อนนะครับในครอบครัวครับก็ฝากไว้ครับ
ครับ นิดหนึ่งครับท่านพอรู้เบาะแสไหมครับตอนนี้คนร้ายยังไงครับ
ตอนนี้ก็ เราก็ได้เบาะแสบ้างนะครับว่าหลบหนีทางไหนก็ขอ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 ตรงนี้ขอขอทำไว้ก่อนนะครับสงวนไว้ก่อนครับ
ครับ ครับโอเค